อ่ะเรื่องแรกที่จะบอกคือ เรื่องที่คุณไม่รู้ไม่ได้แล้วนะก็คือว่า เอ ไอ จะเป็นแบบนี้รูปแบบอ่ะคุณคิดดูคร่าวๆนะ คือนอกจากลูกถ้าคู่แข่งของคุณใช้ เอ ไอ แล้วคุณไม่ใช้เนี่ยคือแม่งโคตรเสียเปรียบอ่ะโคตรแบบเสียเปรียบสุดๆอ่ะเพราะว่า เอ ไอ นี่แม่งโคตรฉลาดของมนุษย์เป็นร้อยเท่าพันเท่าอ่ะผมแบบใช้แล้วผมใช้มันเรื่อยๆตลอดเวลาผมรู้ว่าโอ้โหแม่งมันแย่แล้วแย่ถ้าใครไม่ใช้ เอ ไอ คือแย่สุดๆอ่ะโอเคป่ะแต่ขอให้คุณรู้อย่างเดียวนะมันมีแค่นี้นะทุกคน
อืม
ใครมีแบรนด์จะรอดใครไม่มีแบรนด์จบ
โว้
แค่นี้
ว
ต่อไปนี้เพราะมนุษย์เดี๋ยวฟังดีๆนะใครมีแบรนด์จะรอดนี่คือข้อหนึ่งเลยเขียนให้เขาเลยถ้าเกิดข้อหนึ่งคือใครมีแบรนด์จะรอดใครไม่มีแบรนด์จบ
แรงมาก
เพราะอะไรต่อไปนี้มนุษย์จะสั่งงาน เอ ไอ แบบนี้นะภายในสองปีสามปี เขาก็จะสั่งงานบอกว่าอ่ะไปสั่งพิซซ่ามาอันหนึ่งดิ
อืม
วันนี้ฉันมีปาร์ตี้อ่ะเขาก็จะสั่ง สั่งไอ้อะไรก็ตามแต่ของเขาอะ เอ ไอ ของเขาไปสั่งพิซซ่ามาให้หน่อย แล้วก็ไปสั่งเอ่ออาหารเอ่อจีนมีลูกคนที่มาก็มีกินอาหารอยากกินอาหารจีนเอาอาหารจีนมาด้วยสำหรับวันนี้ปาร์ตี้ของฉันจะมีคนมาแขกของฉันจะมีคนมาหกคน
อืม
มีเอาอาหารจีนมาเอาอาหารฝรั่งมาเอาอาหารพิซซ่ามาอ่าแล้วก็มีคนหนึ่งที่เอ่อกินเนื้อไม่ได้อ่ะสั่งมาให้เขาด้วย
อืม
คนคนจะสั่ง เอ ไอ แบบนี้ แล้วถ้าคุณไม่มีแบรนด์มันก็จะ power จะไปอยู่ไอตัวคนกลางใช่ไหมเขามันก็จะเป็นเรื่องของมันเองว่าสั่งที่ไหนมา ใช่ไหมสมมติคุณเป็นร้านอาหาร
อืม
แต่ ทางรอดของคุณคนเดียวที่ทางเดียวคือ คนนั้นถ้าเขาสั่งบอกว่า ต่อไปสั่งพิซซ่าแต่สั่งพิซซ่าร้านนี้เท่านั้นนะ อ่าต้องแบบสั่งพิซซ่านั่นคือการมีแบรนด์ถ้าคุณไม่มีแบรนด์คุณจะเจอ
อืม อืม
เจอแบบไอ้คนกลางเอาไปหมดเลยคนคนกลางก็จะเลือกเองมันก็จะไปเลือกอะไรของมันอัลกอริทึมของมันเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะต้องเป็นแบรนด์เท่านั้นเป็นแบรนด์หมายความว่าคนจะต้องต้องการคุณโดยระบุชื่อ นี่แหละเข้าใจหรือเปล่าเพราะฉะนั้นเนี่ยต่อไปนี้ใครมาโลก
อืมอืม อืม
เอ ไอ นะใครไม่มีแบรนด์คือจบ
อืม
โอเคจำไว้ข้อหนึ่งโลก เอ ไอ ใครไม่มีแบรนด์คือจบโอเคไหมเขาจะบอกว่าอ่าถ้าอยากจะไปเรียนเรื่องเรียนเรื่อง online marketing ก็ต้องเรียนกับใคร อาจารย์บัณฑิตอ่าต้อง
อืม
ไม่ใช่ไม่ใช่บอกว่าเอาไปไปเอาคอร์ส online marketing มาหน่อยดิหรือไปหาโค้ช
อืม
online marketing มาหน่อยดิ เอาใครก็ได้ใช่ไหม ไม่ใช่วันนี้เนี่ยเรามี แขกรับเชิญที่ เป็นตัวเป็นๆเลยที่ว่าเรียนกับผมมา เจ็ดแปด ปีแล้วแล้วก็
อ่า
ประสบความสำเร็จมากในการในการที่อยู่จะอยู่ในเมืองนอกนะอยู่ในเมืองนอกแล้วก็
ทำเงินได้
ทำเงินได้ทำเงินได้เดี๋ยวเชิญเขาเข้ามาเลยดีกว่าเดี๋ยวเขาเขาชื่อ
เออสุดยอดเออ
Not นะครับคุณ Not Happiness Expert เดี๋ยว
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
โอเค
มีใครรู้จักบ้างเอ่ยอ่าครูน็อตนะคะเพจ
นี่
Happiness เอ่อ Master France นะคะก่อนเมื่อก่อนเป็น Happiness Expert
อ๋อ
เอ่อใครที่ติดตามอาจารย์มาตั้งแต่เจ็ดแปดปีที่แล้วก็จะเห็นครูอยู่เคยอยู่กับอาจารย์
เออ
นี่ก็ได้กลับบ้านที่เกิดมานะคะก็ซาบซึ้งมากวันนี้ก็จะมา แชร์ให้กับทุกคนว่าการที่เราจะ สร้างตัวในต่างประเทศนะคะมันมี มันทุกคนทำได้นะคะทำได้แล้วก็สามารถ
อืม
ทำเงินได้ทำเงินได้เท่าที่คุณอยากทำเลยนะครูบอกแบบนี้เลยเท่าที่คุณอยากได้
ข้อสองนะทุกคนคุณจะมีเวลาอีกนานมากคุณจะใช้ชีวิตอีกนานมากอย่าใช้ชีวิตแบบไม่มีไฟ
อืม
อย่าใช้ชีวิตแบบไม่มีไฟ
เคยเป็น
ใช่ไหม
ใช่
ใช่แล้ววิธีการอันนึงก็คือออกมา express ตัวเองมาแสดงออกตัวเองเหมือนเหมือนน็อตแหละ
ใช่
นะครับแล้วก็จะจะบอกน็อตเนี่ยคือผลลัพธ์มหาศาลเลยนะคือแต่ก่อนเนี่ยต้องขอเงินสามีกินใช่ไหม
ใช่ใช่
ตอนนี้แบบโอ้โห
<laughs> ตอนนี้
เลิศกว่าสามีเข้าใจป่ะ
เลิศกว่าเออเออ
เลิศกว่าสามีคือแบบว่ามีคนตามคนตามเพียบอย่างแรกเลยมาเจอกันเป็นสัมมนาก่อน อันนี้คอร์สใหม่เนื้อหาใหม่หมดเลยนะทุกคนปีสำหรับปีต่อไปเลยศูนย์
อืม อืม
สอง สองปลายปีสองพันยี่สิบห้ากับสองพันยี่สิบหกต่อไปเรื่อยเนื้อหาใหม่หมดเลยสิบเอ็ดกฎใหม่นะครับสิบเอ็ดกฎใหม่ของการรวยออนไลน์นะครับชื่อว่า Online Millionaire วันที่ยี่สิบสี่นะครับวันที่ยี่สิบสี่แล้วถ้าใครอยากจะลงเป็น Super วี ไอ พี มาวันที่ยี่สิบห้าด้วยได้ราคาพิเศษได้ลงวันที่ยี่สิบสี่ฟรีด้วยยี่สิบสี่เมษเอ่อพฤษภาคม
โอ้
เดือนห้านะครับ
คุ้มมาก
โอเค
แล้วก็ต้องบอกคนไทยในต่างประเทศนะคะตอนที่ครูรัตอยากมาเจออาจารย์บัณฑิตตอนนั้นคือทั้งตั๋วเครื่องบินแล้วก็ทุกอย่างใช่ไหมคะ
อ่ะ
แต่อาจารย์บัณฑิตจะไปสวีเดน
ใช่ตอนตอน
ในฐานะคนที่อยู่ต่างประเทศเนี่ยโอ้ไม่ต้องลงทุนซื้อตั๋วเครื่องบินเลย
ใช่ไม่ตอนนั้นเขาซื้อตุ้งหมิงจากปารีสมาหาผมที่เมืองไทยที่เขาที่กำลังพี่เขากำลังจะบอก
อ่ามีมีอ่ามี
คือมาจากมาหาผมที่เมืองไทยเลยก็คือค่าตั๋วเครื่องบินก็ระดับหนึ่งแล้วนะก็หลายสี่ห้าหมื่นแล้วนะ
ใช่ อ่า
แล้วก็ผมนี่ผมไปยุโรปไปสวีเดนนี่ต้องรีบลงทะเบียนนะครับเพราะว่ามันจะเต็มแล้ว
เออ ใช่ไป ใช่ไปถึงนั่นเลยคิดว่าเป็นโอกาสที่โชคดีมากโอกาสมาถึงเนี่ยโอ้ต้องต้องคว้าไว้แล้วบอกเลยการอยู่ใกล้กับอาจารย์มันได้หนึ่งได้พลังงานแล้วสองได้คำพูดทุกทุกคำมันมีแรงสั่นสะเทือนมันมีอะไรให้เราเนี่ยแบบเอ่อ
อืม
เรียนแบบ เรียนแบบพลังงานเรียนแบบการใช้คำเรียนแบบการท่าทางอันนี้ได้แบบเร็วมากเลย
อืมใช่
ได้ท่าทางนี่ได้เร็วสุด
โอ้โหใช่ใช่น็อตเปลี่ยนน็อตเปลี่ยนเยอะมากแล้วน็อตนี่คือแบบเรียนกับผมนี่คือเขาจดทุกอย่างทบทวนหลายรอบเรียนทุกคอร์สโอ้โหแบบว่าเขาเป็นนักเรียนที่ขยันมากนะเนาะ
ใช่ทุกวันนี้ก็ยังเรียนอยู่
โอ้โห
บอกเลยเอ่อคอร์สที่เปลี่ยนชีวิตครูน็อตจริงๆนะที่ทำให้กล้าที่จะพูดกับสามีว่าเจ๊ฉันจะไปเรียนกับอาจารย์บัณฑิตนะ หาตัวคุณให้พบ แล้วจบที่
เออ
Passive Income
โอเค
นั่นมันให้พลังเราเลยแล้วแล้วทุกวันนี้คอร์สนั้นก็คือให้
เออ
Passive Income จริงๆ
โอ้โหเฮ้ยต้องเอาคอร์สนั้นมารีละมีมารีถ้าใคร
คอร์สนี้รักมาก
โอ้โหถ้าใครอยากจะได้อยากจะได้คอร์สคอร์สนี้ยังอัปเดตยังอัปเดตอยู่นะทุกคนสามารถเรียนได้ในตอนนี้ไม่ล้าสมัยเลยถ้าใครวันนี้ลงวันนี้นะครับผมปกติน็อตลงน็อตลงตรงนั้นนะก็หนึ่งหมื่นอย่าง
อืม ใช่
หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าอยู่ไม่สี่หมื่นห้าพี่จำไม่ได้ละ
ใช่ใช่เอ่อตอนนั้นปีสองพันสิบหก ประมาณหนึ่งหมื่น
หนึ่ง หมื่นอ่ะโอเค
อืม
วันนี้จะให้ราคาพิเศษนะครับ ให้ราคาที่น็อตได้เลย วันเดียวเท่านั้น
โว้ โว้
วันเดียวเท่านั้น หาตัวคุณได้พบ แล้วจบที่ Passive Income ราคาวันนี้วันเดียว
ว้าวมาก
หนึ่งหมื่น บาทนะครับ วันนี้วันเดียวให้แค่
โอ้โห
ห้า คนเท่านั้นนะครับสำหรับคอร์สนั้นผมบอกได้เลยคอร์สนั้นนี่มัน special และพิเศษมาก
มันสุดยอดมากมันอมตะค่ะต้องใช้คำว่าอมตะมากทุกวันนี้คุณน็อตยังยังเข้าไปทวนอยู่เพราะว่าชอบมากๆเลยแล้วทุกครั้งใช่อาจารย์ทุกครั้งที่เรารู้สึกขี้เกียจ
เออใช่
จริงๆเราไม่ได้ขี้เกียจค่ะแค่เราเนี่ยไม่รู้ว่าจุดประสงค์ในชีวิตเรามันคืออะไรแล้วเราอยู่ไปเพื่ออะไร
อืม ใช
เนี่ยค่นไทยในต่างประเทศต้องฟังนะคุณเอ่อคุณทำได้ทุกคนทำได้
ใช่ อืม อืม
แล้วบอกเลยว่ามันสนุกมาก ยิ่งอยู่ต่างประเทศยิ่งสนุก
อืม ดีใจด้วยดีใจถ้าอย่าอย่าให้ชีวิต
นะคะ อืม
อย่าให้ชีวิตที่เหลือเป็นชีวิตที่หมดพลัง
อืม
ที่รู้สึกว่าไร้ค่านะครับ ทุกคนไม่ไร้ค่า ทุกคนมีมีมีคุณค่า อย่าให้คนอื่นมากำหนดคุณค่าคุณ
ใช่
อย่าให้คนรอบข้าง
ถูกต้อง
สามีเขาอยากจะไม่รู้คุณค่าคุณทั้ง แต่เมื่อไหร่ที่คุณแม่งแบบหาเงินเองได้รวยเองได้
อืม
แล้วก็คนอื่นมาสู่ฮกมามามาเป็นแฟนคลับเขาเนี่ยแฟน
โอ้ อืม
สามีนี่
ได้ความเคารพแบบ
ใช่
ให้เคารพให้เกียรติแล้วโอ้โหมันสุดยอดมันเป็นมันเป็นอารมณ์ที่
สาม ใช่
powerful มากเลยแล้วไม่มีอารมณ์ไหนที่มัน powerful เท่ากันกับอารมณ์ที่เราพึ่งตัวเองได้
ใช่ใช่
เนี่ยคนไหนที่มีสามีฝรั่งที่ดูแลอยู่นะ ครูเข้าใจว่าโอ้โหมันบางคนบอกโอ้โหอยากอยากอยากทำอะไรสักอย่างแต่ต้องอยู่ภายใต้สามีจริงๆถ้าคุณถ้าคุณเนี่ยรู้ถึงพลังอำนาจในตัวเองจริงๆนะไม่มีอะไรหยุดคุณได้เลยเหมือนกับทุกอย่างจะหลีกทางให้หมดเลย
ใช่ เออเก่งมาก
โอ้
<laughs> โอเค
นี่สุดยอด นะคะ
ทุกคนถ้าใครสนใจนะครับรีบก็มา group coaching นะครับ group coaching มาเอ่อที่ไม่ที่สวีเดนก็ที่กรุงเทพนะครับ
โอ้ยโชคดีมาก
ที่กรุงเทพผมจะทำเป็นแบบสามวันก็มีนะครับสามวันตอนนี้ราคาอยู่ สองแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ สองแสนเก้าหมื่น เป็น super วี ไอ พี นะครับใครลง super วี ไอ พี ก็ได้มามาลงในสัมมนาด้วยนะครับ
อืม
เดี๋ยววันนี้ มีมีซูเปอร์สตาร์คนหนึ่ง
อ่าโอเค
ซูเปอร์สตาร์คนหนึ่งคนนี้ก็เอ่อเป็น spiritual superstar เหมือนกันนะ ตอนนี้คนนี้ก็แบบว่าจากงานจากอาชีพที่แบบว่าเหนื่อยมากๆก็คือ
อืม เชิญมาเลยไหมคะ
เอ่อเชิญมาเลยเดี๋ยวเดี๋ยวก็ขอบคุณเดี๋ยวก่อนอื่นขอบคุณน็อตด้วยนะครับขอบคุณน็อตที่
โอเค ค่ะขอบคุณอาจารย์มากค่ะขอบคุณมาก
ให้เวลามาไกลมากเลยเขาอยู่ถนนเดียวกับผมตั้งอยู่ตั้งนานสี่ห้าปีนะไม่เจอกันเลย
<laughs>
<laughs> อยู่ถนนเดียวกันเลย
ไม่ถึงสี่ห้าปีเพิ่งมาได้เกือบสองปีเนี่ยค่ะ
สองปีอ่ะอ๋อโอเคอ่ะขอบใจมากนะน็อตครับสวัสดีครับไปตามน็อตได้ที่ครูน็อตแฮปเอ่อแฮปอะไรนะ
ใช่ <laughs> โอเคขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ um, happiness
Happiness
ใช่ Master France เมื่อ ก่อนเป็น Happiness Expert <laughs>
Master France <laughs>